สวัสดีครับ วันนี้เจอกันนะครับกับภารกิจส่งมอบรถมิกเซอร์ 320 แรงม้านะครับให้กับลูกค้านะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดูรอบๆรถกันนะครับ สำหรับสเปคคร่าวๆรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น FXZ 320 แรงม้านะครับ ซึ่งจะออกแบบมาเป็นรถมิกเซอร์โดยตรงนะครับ ตัวนี้จะติดตั้ง flywheel PTO มาจากโรงงานเลยนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ 7,790 cc นะครับ 320 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงถึง 1,255 นิวตันนะครับ และก็มาที่รอบ 1,250 รอบถึง 1,700 รอบ ต่อนาทีนะครับ พร้อมกับ เกียร์ MEB9 นะครับ เกียร์ 9 เกียร์เดินหน้านะครับ มีเกียร์ slow นะครับ ในรุ่นนี้ พร้อมกับถุงลมนิรภัย แอร์แบ็กนะครับ แล้วก็เพลาหามแหนบขนาดใหญ่นะครับ ไม่ต้องบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งานนะครับ กระจกไฟฟ้า central lock เบาะนั่งคนขับแบบถุงลมนะครับ น็อตล้อใหม่ 10 ตัวนะครับ แล้วก็ แขนรองรับแรงบิดแบบตัว V นะครับ หรือว่า V-Type Torque Rod นั่นเองนะครับ ช่วยให้เวลาเราเลี้ยวโค้งนะครับ หรือว่าการหักเลี้ยวกระทันหัน ตัวนี้จะช่วย ในเรื่องของการเกาะถนนและทรงตัวนะครับ ลดการสั่นสะเทือนนะครับ และก็ในรถรุ่นนี้นะครับ เรารับประกันให้ถึง 5 ปีไม่จำกัดระยะทางกันเลยทีเดียวนะครับ ทำให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ และก็ คันนี้นะครับจะติดตั้งโม่นะครับขนาด 7 คิวมาให้นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 099 074 5391 นะครับ ดูแลการขายโดยเซลล์หน่อยนะครับ Isuzu ตังปักวารินชำราบนะครับ ใกล้ตลาดเจริญศรีนี่เองนะครับ